The Columnist คอลัมน์ที่จะเกาะติดทุกเรื่องราวในแวดวงเซเลบริตี้ อัปเดตทุกอย่างของบุคคลสำคัญระดับ A-list และติดตามทุกย่างก้าว ทุกข่าวคราว พร้อมทั้งขยายข้อมูลแบบละเอียดยิบของพวกเขาเหล่านี้ วันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อของนางเอกสาวจักรจันทร์อาคัมศิริสุวรรณสุข กับประเด็นข่าวที่ว่าได้แท็กทีมนักแสดงสาวรุ่นน้องปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูล แบนไม่ร่วมเฟรมถ่ายภาพกับสาวแตงโมภัทรธิดาพัชระวีรพงษ์ในงานอีเวนต์งานหนึ่ง ซึ่งทั้งคู่นั้นต่างก็เคยตกเป็นข่าวเกาเหลากับสาวแตงโมกันมาก่อนเช่นกัน The Columnist ก็ขอเปิดอ่านประเด็นที่ร้อนสุดๆตอนนี้กับ topic ว่าจักรจันทร์ปัดเกาเหลาแตงโมยันร่วมงานได้มืออาชีพพอ The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะ กลายเป็นประเด็นร้อนๆขึ้นมาอีกแล้วเมื่อดาราสาวจักรจันทร์อคัมศิริไปงานอีเวนต์เดียวกับนางเอกรุ่นน้องร่วมช่อง โดยที่สาวจักรจันทร์นั้นร่วมถ่ายภาพหน้างานคู่กับสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์แต่ในงานเดียวกันกลับไม่มีภาพร่วมเฟรมกับนางเอกช่องเดียวกันอีกคนอย่างแตงโมภัทรธิดาไซอย่างงาน ก็เลยมีข่าวเมาส์หลุดออกมาว่าจักรจันทร์แท็กทีมกับปุ๊กลุกแบนอีกฝ่ายหนึ่งหรือเปล่า ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งสาวจักรจันทร์และปุ๊กลุกต่างก็เคยมีข่าวออกมาว่าซดเกาเหลากับสาวแตงโมมาก่อน งานนี้นางเอกสาวหน้าหวานจักรจันทร์จึงต้องออกโรงมาอธิบายว่าไม่มีการแท็กทีมอะไรกันทั้งนั้นนะคะ ต่างคนต่างทำงานแถมยังย้ำชัดว่าสามารถร่วมงานกับสาวแตงโมได้แน่นอน
ไปถึงงานสายแล้วด้วยพอดีเจอน้องปุ๊กลุกหน้างาน ก็เลยเข้างานพร้อมกันก็ถ่ายรูปร่วมกันแค่นั้นเอง มันก็หลายคนอาจจะจับตามองเพราะว่าทั้งสองคนก็เคยมีข่าวกับน้องเขาใช่ไหมเอ่อหลาย ๆ คนก็อาจจะจับตามองแต่จันนะบอกเลยว่าจันก็คือไม่อยากให้มันสานเป็นประเด็นต่อ เพราะว่าไม่ค่อยได้เจอกันมากกว่าค่ะ ก็เข้าใจได้นะ อย่างจันใช่ไหมโสดไงคนไม่รู้ว่าจะเล่นเรื่องหนุ่มๆอะไรก็อาจจะเป็นเรื่องเกาเหลาอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็คือไม่มีอะไรอยู่แล้ว ไม่ซีเรียสค่ะวันนั้นถ้าเจอให้ถ่ายร่วมเฟรมก็คือถ่ายได้ แต่ว่าเรารู้สึกว่า เออมันมันมันไม่ได้แบบเจอกันที่แบบว่าเข้างานพร้อมกันพอดีอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าเราก็ปกติทำตัวปกติอะไม่ได้แบบอะไรเราก็เป็นรุ่นพี่ในวงการก็เท่านั้นเอง
แต่ส่วนตัวก็ไม่ได้คุยกับเขานอกรอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้คุยนอกรอบค่ะ ไม่ได้มีธุระอะไรจะคุยอะค่ะ
งานนี้ทาง The Columnist ก็ขอขยายเพิ่มเติมมาอีกค่ะว่า ทางฝั่งของสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ออกมาบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรกับสาวแตงโมแล้ว เจอกันอย่างทักทายสวัสดีค้าขากันได้ตามปกติ เพราะว่าปิดศึกเกาเหลากันมานานแล้วค่ะ เอาเป็นว่างานนี้เคลียร์กันทุกฝ่ายนะคะ The Columnist คอลัมน์สุด Exclusive ที่รวบรวมทุกข่าว ทุกประเด็นร้อน อัปเดตทุกข้อมูลสำคัญแบบเจาะลึกทุกเรื่องราวของบุคคลสำคัญในแวดวงเซเลบริตี้และตามติดกระแสข่าวในแวดวงบันเทิงแบบรวดเร็วทันใจที่ทุกคนห้ามพลาด เพราะ The Columnist จะนำเสนอเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนของพวกเขาเหล่านี้ และวันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อของนักธุรกิจสาวเมภัยพันนีเตชะนรงค์ผู้ชื่นชอบการออกแบบเป็นชีวิตจิตใจ ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวผุดโปรเจกต์สวนสัตว์ที่โบนันซ่าและสัตว์ที่เธอชื่นชอบที่สุดนั่นก็คือเจ้าอาปาก้านั่นเอง The Columnist ขอเปิดอ่านประเด็นที่ฮอตสุดๆอยู่ตอนนี้กับ topic ว่าเมไพพันนีเผยถูกใจอัลปาก้าอยู่ด้วยแล้ว happy The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะเมไพพันนีเตชะนรงค์นักธุรกิจสาวทายาทโบนันซ่าซึ่งเจ้าตัวขอเดินตามฝันด้วยการสร้างแบรนด์แฟชั่นเสื้อผ้าภายใต้ชื่อคอมมิเดซินซึ่งทำร่วมกับน้องสาวแจนภัทรมนเตชะนรงค์และนอกจากนี้คุณเมย์ยังรับหน้าที่บริหารโปรเจกต์สวนสัตว์โบนันซ่าเอ็กโซติกซูร่วมกับน้องชายสุด love ภูผาเตชะนรงค์อีกด้วยโดยเจ้าตัวเผยว่าตนรับหน้าที่ออกแบบการตกแต่งทั้งหมดแถมตัวเธอเองยังเป็นคนที่รักสัตว์อีกด้วยค่ะ
ที่บ้านก็เพิ่งเปิดสวนสัตว์ที่เขาใหญ่ ส่วนเมย์ก็จะดูแลพวกงานออกแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำกับน้องชายสองคน หน้าที่รับผิดชอบส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแบบส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบออกแบบตกแต่งอะไรเงี้ยมากกว่าค่ะแบบออกแบบพวกสวนพวก landscape แล้วก็ไปถึงตอนนี้กำลังทำโปรเจกต์อยู่ข้างหน้าเหมือนกันที่เป็นแบบร้านอาหารของสวนสัตว์ก็จะเป็นคนแบบออกแบบทั้งหมด แล้วก็ดูแลพวกแบบของ souvenir ร้านอะไรพวกเนี้ยด้วยค่ะ ชอบเลี้ยงสัตว์อะค่ะก็อยู่อยู่กับสัตว์ได้ทั้งวันอยู่แบบคือตั้งแต่เด็กๆแล้วก็แบบพ่อก็เคยเลี้ยงพวกเลี้ยงพวกแบบเสือพวกอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กแล้วตอนที่เราเด็กคือเหมือนเราโตมากับพวกแบบสัตว์อะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาอยู่แล้วชอบ
ในบรรดาสัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์นั้น คุณเมย์ได้เผยว่าตนนั้นถูกอกถูกใจเจ้าตัวที่ชื่อว่าอัลปาก้าเป็นที่สุด เพราะอยู่ด้วยแล้วมีความสุข และยังชื่นชอบในอุปนิสัยส่วนตัวของมัน แถมเจ้าตัวยังคอยดูแลอัลปาก้าเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดยาและให้น้ำเกลืออีกด้วย
ตอนนี้อะค่ะที่สวนสัตว์มีประมาณ สามสิบ ชนิดแล้วอะค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะต้องไปดูแลเองแต่ว่าที่แบบหลักๆเลยเราก็จะเป็นตัวตัวอัลปาก้า อันนี้คือแบบที่เราเป็นคนศึกษานำเข้ามาเองทุกอย่างตอนช่วงมาแรกๆก็แบบทำทุกอย่างเองแต่แบบฉีดยาให้น้ำเกลืออะไรอย่างเงี้ยคือเป็นสัตว์อันนี้ที่เราแบบชอบมากๆแล้วรู้สึกว่าแบบอยู่ด้วยแล้วมัน happy อะค่ะด้วยท่าทางเขาแบบสรีระเขามันทำให้แบบเวลาเรามองก็แบบเออตลกตลกเพลินดี
ใครที่อยากจะรู้จักเจ้าอัลปาก้าที่คุณเมย์นั้นถูกอกถูกใจนักหนา ก็สามารถแวะไปชมกันได้ที่สวนสัตว์โบนันซ่าเอ็กโซติกซูนะคะ The Columnist คอลัมน์สุด Exclusive กับการติดตามหัวข้อข่าวสำคัญทุกแวดวงของบุคคลสำคัญระดับ A-list ที่คุณอาจจะยังรู้ไม่หมด จะถูกนำมาขยายและตีแผ่ทุกหัวข้อข่าวของเหล่าเซเลบริตี้ประเด็นฮอตของคนดังในแวดวงบันเทิงมาอัปเดตอย่างเจาะลึกและน่าติดตามมากที่สุดของพวกเขาเหล่านี้วันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อของนางเอกสาวหน้าอินเตอร์ซิริต้าเจนเซ่นที่อยู่ๆก็งานเข้าโดนจับตามองว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกโยงเข้าประเด็นว่าคือหนึ่งในนักแสดงที่ไร้วินัยจากกรณีที่นักแสดงรุ่นใหญ่อย่างคุณเหมียวปวันรัตน์ออกมาแฉผ่าน Facebook ค่ะ The Columnist ก็ขอเปิดอ่านประเด็นที่ร้อนสุดๆอยู่ตอนนี้กับ topic ว่า ซิริต้ายันไม่มีปัญหาเหมี่ยวเคยเข้าไปเคลียร์อีกฝ่ายแล้ว The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นแรงที่ยังหาจุดจบไม่ได้จริงๆ สำหรับกรณีโพสต์แชร์พฤติกรรมดาราไร้ความรับผิดชอบ ผ่านโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กของนักแสดงสาวรุ่นใหญ่เหมี่ยวปวันรัตน์จนทำให้เหล่าบรรดาซุปตาทั้งตัวเล็กตัวน้อยในวงการถึงกับต้องเรียงคิวออกมาปฏิเสธผ่านสื่อแบบวันต่อวันกันเลยทีเดียว ซึ่งล่าสุดก็ถึงคิวของนางเอกหน้าอินเตอร์ซิริต้าเจนเซ่นที่ต้องออกมาเคลียร์แบบจัดเต็ม เพราะเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ถูกจับตามองว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างคุณเหมี่ยวปวันรัตน์โดยเจ้าตัวยืนยันชัดเจนว่าที่ผ่านมาตนเองไม่เคยมีพฤติกรรมอย่างที่ถูกกล่าวถึง และไม่ได้มีปัญหากับนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างที่หลายคนตีความแน่นอน เพราะว่าได้เข้าไปพูดคุยกับพี่เหมี่ยวมาเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
ได้ข่าวค่ะหนูยังถามเลย ก็ถามพี่เหมียวคืออะไรหมายถึงใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆแล้วพี่คือในกองเราพี่เหมียวจะน่ารักมากนะคะ เป็นผู้กำกับที่ใจดีน่ารักหัวเราะขี้เล่นตลอด พอเป็นข่าววันรุ่งขึ้นปุ๊บริต้าไปหาเลยค่ะ ก็ถามเลยพี่เหมียวหมายถึงใคร ถ้าเกิดหมายถึงหนูไม่ด่าหนูตรงๆได้นะ ไม่ต้องเอาขึ้น Facebook เขาบอกไม่ได้หมายถึงหนูอะไรอย่างเงี้ยกลัวคนเข้าใจผิดสิคะก็เราไม่เราเข้าวงการมาตั้งนานเราทำงานมานานเราก็มีความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เขียนขึ้นมาคือแรงมาก ๆเลย แล้วก็ มัน การที่พี่เหมียวโกรธขนาดนั้นต้องไม่ทำอะไรที่แรงมากๆ แต่แต่ก็ถ่ายละครก็ happy ดีอะค่ะ แล้วก็พี่เหมียวอยู่กองใจดีมากทำงานแล้วมีความสุขมากเนี่ยถึงแบบพอมีอันนี้ถึงช็อกเลยว่าแบบเอ้ย มันเกิดขึ้นได้ยังไง เพราะว่าในกองเราเขาตลกมากบรรยากาศดีมากจริง ๆ ก็เชิญมากองถ่ายได้เลยนะคะเพราะบรรยากาศทำงานสนุกมากๆ
เอาเป็นว่าเคลียร์กันชัดเจนแล้วนะคะว่าไม่ใช่สาวริต้าอย่างแน่นอน ส่วนจะเป็นใครนั้นต้องติดตามกันต่อไป ส่วนเรื่องของอาการป่วยของนางเอกสาวทางรายการ The Columnist ก็มีขยายเพิ่มเติมมาด้วยค่ะ ว่าหลังจากที่สาวริต้าเข้ารักษาการผ่าช็อกโกแลตซีสต์นั้น ตอนนี้อาการดีขึ้นมาก แถมหวานใจอย่างหนุ่มขันเงิน ก็ดูแลใกล้ชิดเป็นอย่างดีซะด้วย แม้มีกำลังใจดีๆแบบนี้ก็ขอให้หายวันหายคืนเลยนะคะสาวริต้า The Columnist คอลัมน์สุด Exclusive ที่รวบรวมทุกข่าว ทุกประเด็นร้อน อัปเดตทุกข้อมูลสำคัญแบบเจาะลึกทุกเรื่องราวของบุคคลสำคัญในแวดวงเซเลบริตี้และตามติดกระแสข่าวในแวดวงบันเทิงแบบรวดเร็วทันใจที่ทุกคนห้ามพลาด เพราะ The Columnist จะนำเสนอเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนของพวกเขาเหล่านี้ และวันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อของคู่รักสุดหวานที่ใครๆอิจฉาอย่างคุณทิมพิธาและคุณต่ายชุติมาลิ้มเจริญรัตน์ที่ไม่ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน ก็ไม่สามารถทำให้ทั้งคู่รักกันน้อยลงได้เลย และล่าสุดก็มีข่าวออกมาว่า คู่รักคู่นี้วางแผนปั๊มทายาทกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว The Columnist ขอเปิดอ่านประเด็นที่ฮอตสุดๆอยู่ตอนนี้กับ topic ว่า ทิมต่ายลิ้มเจริญรัตน์ซุ่มปั๊มทายาทเผยอยากได้ลูกแฝด The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะ เป็นคู่รักที่หวานจนน้ำตาลเรียกพี่เลยล่ะค่ะสำหรับคุณทิมพิธาและคุณต่ายชุติมาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งได้แต่งงานกันไปเมื่อวันที่ ห้า เดือน ห้า ปี ห้าห้า ซึ่งนั้นก็ผ่านมาแล้วถึง สอง ปี แต่ก็ไม่ได้ลดทอนความรักของทั้งคู่ลงได้เลยค่ะ ซึ่งทั้งคู่ได้เผยว่าชีวิตหลังแต่งงานก็ยังมีอะไรที่ต้องเรียนรู้กันอยู่ทุกวันเหมือนคู่อื่นๆทั่วไป และก็รักกันมากขึ้นทุกวันด้วยล่ะค่ะ
ก็ยังมีเรื่องให้เรียนรู้กันอยู่ทุกวันแน่นอนว่าเหมือนคู่อื่นทั่วๆไปที่มีทั้งดีช่วงเวลาที่ดีบ้างช่วงเวลาที่ต้องปรับจูนเข้าหากันบ้างแต่ว่าก็คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตคู่แต่ว่าก็รู้สึกว่ายังมีเรื่องที่จะต้องเรียนรู้กันอยู่ทุกวันแล้วก็รักเขามากขึ้นทุกวัน
รักและดูแลกันจนใครๆอิจฉาแบบนี้ The Columnist ก็เลยขอถามให้หายข้องใจเลยค่ะว่า ทั้งคู่วางแผนที่จะมีทายาทแล้วหรือยัง ก็ได้คำตอบจากทั้งคุณทิมและคุณต่ายว่า เริ่มมาได้ สอง เดือนแล้ว และถ้ามีก็อยากคลอดทีเดียว แต่ขอมี สอง คนค่ะ
ก็เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มได้สองสามเดือนแต่ไม่รู้จะมีน้ำยาหรือเปล่าต้องรอดูอีกที
ก็ไม่ไม่ได้คิดค่ะไม่ก็ได้
ไม่ขอให้แข็งแรงแล้วก็เป็นคนดีเพศอะไรก็โอเค ไม่ได้ซีเรียส
ก็บอกแล้วว่าเอาทีเดียวสองคน
ก็คิดว่าสองคนเพราะว่าผมก็มีน้องชายคนหนึ่งคุณต่ายก็มีพี่ชายคนหนึ่งเพราะฉะนั้นอยู่ในครอบครัวที่มีลูกสองคนแล้วก็ไม่เหงา
หมายถึงว่าขอคลอดทีเดียวนะ ขอตั้งท้องทีเดียวคลอดทีเดียวเพราะว่ารู้รู้ถึงความยากลำบากของการแบบ เหมือนช่วงตั้งท้องช่วงแบบหลังคลอดเลยมันค่อนข้างแบบ
แปลไทยเป็นไทยว่าอยากได้แฝด
หนัก
<laughs> แต่ว่าก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าธรรมชาติดีที่สุด
ทางรายการ The Columnist ก็ขอให้ทั้งคู่ได้ลูกแฝดสมความตั้งใจ และหวังว่าเร็วๆนี้คงจะมีข่าวดีนะคะ คุณทิมคุณต่าย วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ครั้งหน้า The Columnist จะนำ topic ข่าวไหนของใครในแวดวงเซเลบริตี้มาเปิดอ่านให้ฟังห้ามพลาดค่ะ